ไม้มงคลดีต่อใจการได้ปลูกไม้มงคล เท่ากับเราเปิดประตู ประตูทรัพย์ ประตูแห่งความโชคดี อันนี้เป็น ที่สีเขาสวยอย่างเงี้ย เพราะว่าโดนแดดจัดเลย อันนี้เป็นบอนที่เขาเรียกง่ายๆว่าบอนบ้านๆนี่แหละ แต่จำชื่อน้องไม่ได้ ตัวนี้จะเป็นเมเบิลหรือเกตมณี อันนี้มอนสเตรานะคะ ใบใหญ่สวยมากๆเลยอันนี้ที่บ้าน จัดสรรบ้านชานเมืองของเรา ที่พักนะ ที่พักของ พี่อุ๊ดเองนะคะ ก็ตื่นเช้ามาก็จะประมาณนี้แหละ อาทิตย์หนึ่งก็จะไปพักสองสามครั้ง อันนี้ต้นโคตรรวยค่ะ ก็จะมีความสดชื่นมาก ตื่นเช้ามาเราก็จะชงกาแฟ แล้วก็จิบกาแฟ แล้วก็เดินชมน้องๆ ค่ะ ต้นนี้สวยสมบูรณ์แบบนะ เราไว้ใต้ ใต้ต้นมะม่วงนะ มีบริเวณนิดหนึ่ง แล้วก็ เราก็ปลูกไม้มงคลเพื่อให้มันดีต่อจิตใจของเรา อันนี้แคปซูล่าดูดซับชอบมากๆเลย ตัวนี้ถ้าเราเอาไปปลูกกลางดิน มันก็จะสูง เหมือนต้นไม้ คือจะสูงท่วมหัวเราเลย สวยมาก เป็นนิมิตหมายที่ดีมาก การปลูกแคปซูล่าดูดซับ อันนี้อุ้ยมะม่วง ไม้มงคลกินได้ <laughs> ตัวนี้มะม่วง ก็ปลูกด้วยกันกับไม้มงคลนี่แหละค่ะ โป๊ยเซียน โป๊ยเซียนก็หมายถึงแปดเซียนนะคะ นี่ฮกหลงเป็นที่หลงไหลของพวกเรามากๆนะคะ สีสันสวยงาม จักรวาลจัดสรร เราก็เกิดจากจักรวาล ใบไม้เกิดจากจักรวาล อันนี้บันไดเศรษฐีมีคุณประโยชน์นะคะ ตัวนี้นี่ก็รวยไม่เลิก จะหยุดรวยได้อย่างไรเนี่ย ในเมื่อเราปลูกรวยไม่เลิก ได้สวยขนาดนี้ นี่กวักมรกตค่ะ สวยมาก ลวดลายสวยมาก นี่ลิ้นมังกรดาบพระอินทร์ นี่ต้นยอนะคะ ปลูกใส่กระถาง นี่ครีบปลาวาฬค่ะ นี่เฟื่องฟ้า เฟื่องฟ้านี่ทนทานมาก นี่ก็โป๊ยเซียนมิน โป๊ยเซียนนี้จะเป็นหนามถี่มากๆเลย นี่เราเลี้ยงปลาหางนกยูงด้วยนะคะ เพิ่งเริ่มเลี้ยงนะ ในนี้ก็มีนิดหน่อย ตัวเล็กๆค่ะ เพิ่งเลี้ยงได้วันสองวันนะ ดูสดชื่นเลยค่ะ ก็ดูเพลินๆนะคะ เพิ่มความสุขให้กับใจ ตามองสิ่งดีก็ส่งมอบไปให้ที่ใจของเรา ชวนชมก็คือสัญลักษณ์แห่งความเข้มแข็ง สีสวยมาก แล้วก็เข้มแข็ง บางทีขาดน้ำเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ นางก็ยังมีชีวิตอยู่ได้ สุดยอด เมื่อได้น้ำมาก็ดูสิคะ ออกดอกสีสวย ชื่นอกชื่นใจ จริงๆเลย ค่ะก็กลับมาที่ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งก็เป็นฮวงจุ้ยที่ดีมากๆเลย ลิ้นมังกรคำว่ามังกรอยู่ใกล้น้ำก็จะมีโอกาสได้เล่น <laughs> อันนี้ก็จะเป็นต้นกวักเงินนะคะ ต้นกวักเงินที่บ้านหลงไหลมาก ช่วงก่อนที่เริ่มโควิดใหม่ๆ พี่อุดเองก็เป็นนักขาย ไม้มงคลเหมือนกันขายดีมากๆ เอาใส่กระถางเล็กๆ ขายกระถางละ สามสิบ สี่สิบ